ยอดขายเนี่ยประมาณ 1,200 ล้าน ถ้านับจากปีแรกที่เริ่มทำคือ 3 ล้านก็โต 400 เท่า ชื่อสุรนาม พานิชการครับ แบรนด์ชื่อโทฟุซัง แล้วก็ปีที่แล้วออกแบรนด์ใหม่ชื่อ Sunshine Dairy High Protein ส่วนตอนเป็นหนี้เนี่ยจริงๆมากกว่า 10 ล้านด้วย เพราะว่าช่วงที่พี่มีหนี้หนักสุดอะพี่มี D ratio เกือบ 4 คืออีกนิดเดียวแบบล้มละลายแหละ เป็นเรื่องการมองเห็นว่าอนาคตมันจะไปรอด ถ้ารอดก็รอดไปด้วยกัน ถ้าล้มก็ล้มไปด้วยกันนะ Key moment ของพี่มันคือการสร้าง trust ที่เกิดขึ้นในทีม ไม่ต้องชนะศึกใหญ่อย่างเดียว ลองไปเล่นศึกเล็ก ๆ แล้วชนะ แล้วให้มันมี motivation มี momentum ที่ดีด้วย ก่อนจะทำอะไรเนี่ย อันหนึ่งที่ใช้ต้นทุนน้อยที่สุดคือการหาความรู้ พี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้ประกอบการก็คือการที่เขาลองผิดลองถูกมาแล้ว มันช่วยลดเวลาที่เราต้องไปลองผิดลองถูกเอง และทุกครั้งที่เราลองผิดลองถูกเองมันมี cost แล้วก็อยากให้มาเจอกันที่งาน Scale Fast 2025 ผู้ประกอบการทุกคนที่ Scale มาแล้ว อยากจะขนเรื่องดีๆ มาช่วยทำให้ประเทศนี้โตไปข้างหน้าด้วยกัน